รู้สึกอย่างไรหลังเสริมหน้าอกกับไอดอลลี่คลินิก
หลังจากเสริมหน้าอกไปมิวรู้สึกชอบมากๆเลยค่ะ ไปไหนมาไหนใครก็ทักว่าดูหุ่นดีขึ้น หน้าอกทรงสวย เป็นธรรมชาติ ไม่เป็นบล็อก และที่สำคัญแผลสวยและเล็กมาก จากเป็นคนไม่มีหน้าอกเลย เดี๋ยวนี้ใส่ชุดไหนก็มั่นใจ ชอบมากๆเลยค่ะ
รู้สึกแค่ตึงๆช่วง 3 วันแรกอะค่ะ ส่วนเรื่องแผลนี่ก็คือไม่รู้สึกเลยค่ะ เพราะเราไม่ได้ไปเคลื่อนไหว แผลมันจะอยู่ตรงใต้ราวนม หลังจาก 3 วัน ก็จะรู้สึกตึงเต้า แล้วก็แผลก็แห้ง แล้วก็แผลจะเป็นเหมือนแค่รอยกรีดเล็กๆอะค่ะ ประมาณ 3 เซน
หลังจากทำหน้าอกนะคะ บอกได้คำเดียวเลยว่าน้ำพอใจกับผลลัพธ์ที่ออกมามากนะคะ ถามว่าเจ็บไหมบอกได้เลยไม่เจ็บนะคะ อาการของน้ำเนี่ยหลังจากผ่าตัดหน้าอกนะคะ 1-2 วันก็สามารถเดินได้อย่างปกติเลยค่ะ
หลังจากที่ทำไป 3 เดือนนะคะ ก็รู้สึกประทับใจมากค่ะ มั่นใจมากขึ้น ใส่เสื้อผ้าสวยขึ้น แล้วก็ที่สำคัญนะคะ คนรอบข้างเนี่ยทักว่าหน้าอกเนี่ยชิดและเข้ารูป จากเมื่อก่อนที่ไม่มีหน้าอกเลย จนตอนนี้มีหน้าอกที่ดูเหมือนผู้หญิงแล้วค่ะ
ก็ถ้าเจ็บแบบนั่นก็คือไม่ได้เจ็บมากค่ะ แต่ว่าช่วง 3 วันแรกอาจจะแบบอึดอัดหน่อยในการลุกขึ้นนั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การนอนแค่นั้น
ตอนนี้เป็นปกติแล้วค่ะ หายดีใช้ชีวิตในประจำวันก็ปกติแล้ว มีตึงๆช่วงวันสองวันแรกอะค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ค่ะไม่เจ็บเลยค่ะ ชิลมากค่ะ รู้สึกแค่ตึงๆค่ะ
ไม่เจ็บทำงานได้ตั้งแต่วันแรกเลยค่ะ สบายมากไม่เจ็บเลยค่ะไม่รู้สึก
ไม่เจ็บเลยค่ะ ก็คือแบบว่าทำเสร็จก็เหมือนแบบเดินได้เกือบปกติเลย อาจจะเจ็บแบบบ้างแรกๆ แต่ว่าเหมือนไม่ได้เจ็บเกิน
ค่ะไม่เจ็บเลยค่ะ ชิลมากค่ะ
เสริมหน้าอกเจ็บเหมือน10ล้อทับจริงหรือไม่
ทำหน้าอกเหมือนกับ10ล้อทับเนี่ยไม่จริงเลยค่ะน้ำขอการันตีด้วยตัวของน้ำเองเลยนะคะ
เขาบอกว่าเจ็บอย่างว่า10ล้อทับเหมือนไม่เอ่ย
ไม่เหมือนค่ะ
ไม่เหมือนกับ10ล้อทับ <laughs> อย่างที่เขาบอกค่ะ
ไม่เจ็บเหมือน10ล้อทับแน่นอนค่ะ
ไม่ได้เจ็บเหมือนรถ10ล้อทับอะค่ะ
เสริมหน้าอกที่ไอดอลลี่ใช้เลเซอร์ในการเปิดแผล เลือดออกน้อย แผลมีขนาดเล็ก ไม่เจ็บเหมือน10ล้อทับแน่นอนค่ะ